สวัสดีครับ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวิภาราจันนนท์อยู่ชั้นประถมศึกษาปี6/3รับบทเป็นคนพากย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทัชพลยั่งยืน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3รับบทเป็นพระพุทธเจ้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจิตเลขาวงเวียงอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5 6/3รับบทเป็นลูกของพระราธะค่ะ ผมชื่อเด็กชายพงศธรศรีวันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่28รับบทเป็นภิกษุพระสารีบุตรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพุทธวันเจริญวงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3เลขที่3รับบทเป็นภรรยาของพระราชาค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรพัฒน์รุ่งเรืองเย็นอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/3ผมรับบทเป็นพระราธะครับ
พระราธะเดิมเป็นพราหมณ์อาศัยอยู่ในกรุงราชคฤห์เมื่อแก่ลงถูกลูกและภรรยาทอดทิ้งไปกับสามีใหม่
หลบไปอีแก่ อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่แย่ลงกว่าเดิม
แต่ฉันอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับเธอนะ
ให้เราไปกับเขาเถอะ ถือว่าเห็นแก่ลูกของเรา ลูกคงไม่อยากมี พ่อไว้ผมยาวหรอกนะ
ใช่ใช่ปล่อยหนูไปเถอะพ่อ
ต่อมาพระราธะประสงค์จะบวชแต่ไม่มีใครรับบวชให้ จึงเสียใจจนร่างกายซูบผอม วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็น จึงตรัสถามได้ความว่า พระราธะอยากจะบวชแต่ไม่มีใครบวชให้ ต่อมาพระราธะประสงค์จะบวชแต่ไม่มีใครรับบวชให้ จึงเสียใจจนร่างกายซูบผอม วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็น จึงตรัสถามได้ความว่า พระราธะอยากจะบวชแต่ไม่มีใครบวชให้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงรู้ประสงค์ของพระราธะจึงตรัสถามพระภิกษุว่า
ใครสามารถระลึกถึงอุปการีของ พระชาได้บ้าง พระราธะได้บ้าง
ข้าพเจ้าระลึกได้ว่าครั้งหนึ่งเคยได้รับบิณฑบาตเป็นข้าวหนึ่งทัพพี
พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้พระสารีบุตรบวชให้พระราธะด้วยวิธียติจตุรถกรรม เป็นการบวชโดยได้ขอมติจากคณะสงฆ์จึงถือได้ว่าพระราธะได้อุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นบุคคลแรก เมื่อบวชแล้วพระราธะได้จาริกไปกับพระสารีบุตร ไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ต่อมาพระสารีบุตรได้มาขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
พระราธะเป็นอย่างไรบ้างล่ะ
เป็นคนว่านอนสอนง่าย เมื่อแนะนำอะไรก็ทำตามโดยไม่เคยโกรธเลย
พระพุทธเจ้าเลยสั่งสอนพระภิกษุทั้งหลายว่า
พวกท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายเยี่ยงราธะ เมื่ออาจารย์สอน ชี้แนะก็อย่าถือโกรธ
พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระราธะว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการรู้แจ่มแจ้งในพระสงฆ์เทศนา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เป็นศิษย์ควรเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ไม่ถือโกรธอาจารย์ คนเราควรรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ขอบคุณค่ะ